สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหลังบ้านจ้าพี่น้องเห็นบนหลังบ้าน หลังบ้านมีดอกไม้สีขาวเต็มเลย หิมะจ้าพี่น้อง หิมะดีตอนนี้ฝนอันคอยภาวนาฝนมันลงมาแห้งๆเนาะมันสิได้ละลายเร็วๆหนาวหนาวเด้อพี่น้องหิมะกำลังตกน้ำแต่มันตกคล้ายๆฝนเนาะตอนนี้ตกคล้ายๆฝนพาพี่น้องมาเบิง มึงนี่สวนข่อยพี่น้อง สวนข่อยมีแต่หิมะเต็มหมดเลย เบิงเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิง พี่น้องเบิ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 งนี่ หิมะจ้ะมันจับเต็ม ต้นหมอกต้นไม้กันหมดเลย นี่ หนาวได้พี่น้องหนาวหนาวหนาว ทะเลหิมะจ้า พี่น้องบอกมันหนาขนาดใดหนาแห้ง หนาบักขนาดเลยบางทีเกาให้เบิงเลิกขนาดใดน้องเห็นบ่นี่ เลิกขนาดนี้เลยพี่น้อง นี่สูง นี่มันกำลังโลนแหละพี่น้องดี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  กำลังโลนฝนมาโดนมันกำลังมีฝน อู้ หิมะ นี่พี่น้อง มันจับเต็มเลย อู้ ท่วมหอดตาตุ่มเลย นี่พี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้จ้า หิมะจ้ามันจับเต็มต้นไม้เลยนี่ดีแต่ฝนมาโดนมันนะเนาะฝนนี่ตอนฝนปล่อยๆอยู่มาโดนมันมันล่างพี่น้องมันล่าง นี่ แต่ประมาณบ่าย 2-3 โมงก็สิตกมาอีกได้หิมะเนี่ย ตอนนี้มันล่างมันกำลังเริ่มล่างเดี๋ยวจากหน่อยหนึ่งก็ตกลงมาอีก ตกหิมะตกมาอีกฝนตกอ่ะฝนเศร้าตกอ่ะหิมะตกลงมา พี่น้องเบิ้งต้นนั้น แพร่ข่อยนั่น ต้นแพร่ข่อยพี่น้อง มีแต่หิมะเต็มเลย นั่นต้นไม้ต้นคริสต์มาสเนาะ เต็มหมดเลย นี่ต้นแพร่ตั้งพี่ เป็นดอกไม้ไปเลยพี่น้อง เป็นดอกไม้ไปเลย อุ้ยกระถางข่อย กระป๋องกระแปง ท่วมหมดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิงเบิงเบิงห้อยข่อยยางมันเลิกขนาดใดพี่น้องเบิง มันเลิกขนาดใดหอดตาตุ่มเลยตาตุ่มคอนข่อยพุ่นนะ หิมะ เต็มหมดเลย แล้วสิว่าจังใดเนาะ หลังคาบ้านข่อย ขาวจุนพูนเนาะ จักไอ้หยังเป็นหลังคาหยังเป็นเมฆก็คือกันไปหมด ขาวไปหมดเลย เป็นดอกไม้พี่น้องเป็นดอกไม้สีขาว เป็นดอกไม้สีขาวจากหิมะ ปึ๊บมันโลน ฝนโดนมัน มันเป็นตอนนี้กำลังเป็นฝนอยู่จ้ะเป็นฝนปล่อยฝนปล่อยๆลงมานะฝนลิ่นใส่มันดีดีดีฝนลงมา ให้มันละลายเร็วๆ เบิ่งห้าวตากผ้าด้วยพี่น้อง ห้าวตากผ้า นี่ก็บีบมันลง มีแต่หิมะเต็มเลยอุ้ย ส่วนหลังบ้านข่อยมันสิอีหยังมันสิย่างนะพี่น้องเอ้ยมันเย็นปานนี่ มันก็หนาวตายหมดตัวเนาะ เบิ่ง ห้อยข่อยย่าง มันเลิกขนาดนี้ได้พี่น้องมันหลายขนาดนี้ได้ไหน มันหลายขนาดนี้ <laughs> หลายแห้งนะพี่น้องหลายแห้ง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  <laughs> จักสิว่าจังใดเนาะ <laughs> ท่วมมาเด้ เมื่อคืนนี่ตกแห้งแห้งแห้ง มื้อเช้าก็แห้งแห้งกว่าเก่าแต่ตอนนี้ประมาณ10 โมงมันก็แห้งมันไข้แน่มันฝนมันโดนมันนะพี่น้องมันฝนโดนข่อยเนาะมันฝนโดนมันไข้แน่อยู่มันละลาย ให้มันละลายสิได้ดีแล้วแต่มันบ่ละลายเนี่ยโอ้ยบักขนาดเลย นี่แหละข่อยก็ ต้องฟ้าวไฟแต่ ฟ้าวไปแต่เว้นมันนี่พี่น้องเพราะว่าฟ้าวไปแต่เว้นมันว่าคันเฮาไปสวยก็ย่านบ่มีรถเนาะเพราะว่าถนนมันแล่นยากเกิดเฮาไปสวยนะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งถนนหม่องข่อยย่างไปเฮ็ดงาน พี่น้องไปนำกันก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องทางข่อยย่างไปเฮ็ดงานว่าลำบากขนาดใด ว่างามขนาดใด ทะเลหิมะพี่น้อง ขาวไปหมดเลย ขาวจุนพูนหมดเลยพี่น้องไปเบิ่งเลย ทางหลังขาวจุนพูนหมดเลย ก็เห็นแล้วก็โอ้เนาะ ข่อยเคยเห็นแต่ในหนังนะพี่น้องสมัยก่อนก็เคยเห็นแต่ในหนังเนาะก็คิดว่ามันสิมีอีหลีบ่เนาะแบบนี้ เคยอยากเห็นเด้ เคยอยากเห็นว่ามันงามสันสินะซุมื้อน่ะโอ้บ่อยากเห็นแล้ว มันหนาว หนาวเฮ้ เป็นทะเลหิมะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องพาเบิ่งหม่อง ทางก็ไปเฮ็ดงาน พี่น้องเบิ่งเฮียนข้างๆในรอบข้างนี่ ขาวจุนพูนหมดเลยดีแต่ว่า ฝนมันอันนั่นมันลงมาล่างใครแน่ พี่น้องเบิ่ง ทางยางก็ยางไปเฮ็ดงาน มันจะเป็นจังซี่ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลข่อยหน้าบ้านข่อย มีแต่หิมะเต็มเลยเนี่ยคือทางยางก็จะไปเฮ็ดงานเนาะรถเขาอันออกไปแล้วเขาก็ออกไปบ่ได้พี่น้องก็กลับคืนเพราะมันเมินหมองเนินเนี่ยมันเมินแห้ง มันเมินแล้วรถมันลื่นมันลงบ่ได้แล้วมันแฉลบเขามันแฉลบเนาะพี่น้องมัน เมินหน้าเมินหลังนะพี่น้องมันไปบ่ได้ นะ เขาก็ต้องกลับคืนแต่พอสั่งอันตรายมันเกิดการส้นกันใดเนาะเกิด การส้นกันใดเกิดอุบัติเหตุใดเนาะ นี่แหละก็พาไปยาไปทางพูนล่ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ความสวยงามเนาะ สวยงามอยู่พี่น้องคำว่าสวยงามสวยงามอยู่แต่ว่าหนาวบ่หนาวแห้งเนี่ยข่อยบักหนาวเบิ่งเต็มหัวข่อยหมดแล้ว ก็หนาวเนาะ ก็แต่งตัวไปเฮ็ดงานแต่เว้นมื้อนี้เพราะว่าฟ้าวไป ฟ้าวไปกันย่านบ่มีรถ เกิดบ่มีรถก็สิฟ้าวเข้าบ้านเนาะเกิดว่าบ่มีรถลางเทื่อเขาว่าหิมะตกแฮงรถแล่นบ่ได้นะเขาก็สิให้เห็นเขาออกข่าวมาแล้วว่าให้คนเฮ็ดงานอย่า work from home นะเฮ็ดงานอยู่บ้านกับผู้ใดเฮ็ดงานออฟฟิศเฮ็ดหยังเนาะก็เฮ็ดอยู่บ้านเอาบ่ต้องออกไปทางนอกเพราะว่ามันอันตรายรถมันแล่นบ่ได้ แต่ก็จังเฮาเฮ็ดงานโรงงานนะพี่น้องมันบ่มีเครื่องมาตั้งในบ้านเด้เฮาก็ต้องไปเฮ็ดโรงงานนะเนาะ เฮาก็ต้องไปเฮ็ดโรงงาน นี่แหละ แต่หนาวสุดๆเลยเย็นแฮง โอ้ยหลังคาบ้านข่อยพี่น้องให้เบิ่งหลังคา หลังคาเฮือนข่อย พี่น้องเห็นบ่ นี่ ยามใดก็สิเป็นจังซี่ น้ำบักอย่างแฮง จักสิว่าจังใดเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน อากาศ สุดๆอุณหภูมิตอนนี้-10นะคะอุณหภูมิ-10ติด-10จ้ะ อุณหภูมิติด-10หนาวแห้งพี่น้องไป บ้านไปในบ้านนำกัน ไปในบ้านจ้ามันหนาวแห้ง อยากให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าลำบากขนาดใด <laughs> ผู้ใดอยากเห็นเล่นหิมะก็มาเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเข้าบ้าน เข้ามาได้บ้านแล้วพี่น้อง หนาวหลาย อันที่ว่ามันเป็นแดงๆเนี่ยพี่น้องบ่ต้องนั่นเด้อเขานั่งผิงไฟจ้ะ นั่งผิงไฟ ผิงไฟอันไฟฟ้านะพี่น้องเครื่องตาอันเตาผิงไฟฟ้าเพิ่นค่อยเปิดก็บ่ได้เปิดฮีทในบ้านเนาะ ค่อยเปิดอันนี้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ น้องเห็นบ่นี่ เฮ็ดแต่มันอุ่นจ้า เฮ็ดแต่มันอุ่นนี่ ตัวนี้เฮ็ดมันอุ่นจ้า ก็บ่ทันหนาวแห้งพี่น้องหนาวแห้ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นแหละ ก็เลยนั่งผิงไฟมันอุ่น หนาวมาขนาดได้พี่น้องเห็นรัฐบาลมันเตือนว่าผู้ใดอัน บ่สามารถไปเฮ็ดงานได้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าลางเทื่อรถเมล์กับบางสายรถเมล์ก็บ่แล่นนะ บางสายรถเมล์ก็บ่แล่นก็ปิดฮีทก่อนพี่น้องมันแดง อัน กล่องมันแดง ลางเทื่อรถเมล์ก็บ่แล่นบ่ได้เพราะว่ามันอันนั่นมันอัน ลางเทื่ออันพื้นที่ของเมืองอังกฤษนี่เป็นสีพี่น้องเป็นสีนะมันเป็นระนาดลูกระนาดพี่น้องมองได้มันสูงมันก็ มองได้มันสูงรถเมล์กันอันรถอันรัฐบาลเพิ่นบ่ได้ไปเกตให้มันก็สิ รถมันก็สิขึ้นบ่ได้มันก็สิไหลลงมา มันก็แฉลบไปทั่วพี่น้องมันแฉลบนะ ชนกัน ลางเทื่อก็แล่นตกถนนหนทางไปสินะพี่น้องมันอันตรายรัฐบาลเพิ่นก็เตือนแล้วว่า เกิดผู้ใดอันมาบ่ได้ก็ I work from home ให้เฮ็ดงานอยู่บ้านนะ เฮ็ดงานอยู่บ้านแต่หมู่เฮาอันเฮ็ดงานออฟเฮาบ่ได้เฮ็ดงานออฟฟิศนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดงานโรงงานน่ะเนาะ เฮาเฮ็ดงานโรงงานเฮาก็ต้องมาจังซี่นะก็ต้องไปนะมันบ่มีเครื่องมาตั้งอยู่บ้านเด้ มันบ่มีเครื่องมาตั้งอยู่บ้านเฮาก็ต้องไปนะเฮาก็เลย จังใดได้ล่ะ คันเฮาหยุดเฮาก็ขาดไปเลยนะ คันเฮาหยุดนะคือเฮาขาดสิ เฮาก็ต้องไป นั่นแหละ สิแหละพี่น้องแต่ก่อนเคยคิดอยากเห็นได้หิมะโอ้ยอยากเห็นมันสิแม่นมันสิมีอีหลีบ่น้อข้อยคิดว่าทุกคนก็สิคือข่อยนะ หลายๆคนก็สิคือว่าอยากเห็นหิมะอยากเล่นหิมะจังซี่นะก็จะคุ้มคิดก็สิคือกันน่ะนะ ว่าโอ้มันสวยมันงามจังซี่นะ แม่นอยู่พี่น้องณตอนนี้สวยงาม แต่ คันบ่มีฝนมาล้างมันน่ะนะพี่น้อง เมื่อแลงนี่ ก็สิย่างเทิงน้ำแข็งเลยเฮาก็สิย่างเทิงน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งมึนทะลุทลาดไปเลยนะต้องระวังเพราะว่าคนล้มเจ็บล้มมันนั่นหลายคนนะหลายต่อหลายคนที่ย่างแล้วลื่นบ่ว่าแต่คนแก่คนหนุ่มคนเฒ่านั่นแหละลื่น นะ ลื่นหัวฟาดพื้นแล้วคนก็น็อกบางคนก็เสียชีวิตก็มีนะแนวมื้อนี้ นะนั่นแหละ รัฐบาลก็บอกว่าให้อยู่บ้าน เฮ็ดงาน work from home นั่นนะ แต่ข้อยก็ต้องไปเฮ็ดงานโรงงานเนาะ นั่นล่ะ จังใดใดล่ะแต่ณช่วงนี้เห็นฝนปล่อยๆลงมาว่าล่างเห็นฝนปล่อยๆลอยนึงนะฝนปล่อยๆลงมาใส่หน่อยนึงช่วงที่ก็ออกไปทางนอกเนาะแต่ ตอนบ่ายโมง เขาสิลงหนักมากกว่าเก่าเพราะว่าเขาประกาศแล้วว่ามันสิแห้งกว่าเก่า นะมันสิตกแห้งกว่าเก่า นี่แหละ ว่าจังใดได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ด เป็นหยังบ่อยากได้เงินนี่แหละ ผู้ใดอยากเห็นหิมะอยากเล่นหิมะก็มาเด้อ มาเล่นหิมะนำกันมัน <laughs> มาหนาวน้ำกัน เมื่อคืนเลิกงานมาหมู่กันทุกคนก็แล่นขึ้นรถขึ้นลาไปกวดหิมะไปเสร็จรถเสร็จล่านะ กวดหิมะเสร็จรถเสร็จล่า ข่อยพอเดียนข่อยกับหมู่มานำกันเพราะว่าหมู่มานำหมู่นะเพราะว่าหมู่อยู่เฮียนติดๆกันหม้องนี้หมู่อยู่เฮียนไกลๆกัน ย่างไปประมาณนั้น10 นาทีก็ฮอดเฮียนเพิ่นก็มานำกันเขาก็โอเคให้มานำกันเนาะ นั่นแหละก็มานำกันก็เลยว่าแต่เพียงแต่ว่ามันก่อนมันสิเข้ามาถนนหม่องเฮียนข่อยนี่หม่องบ้านข่อยนี่ มันเข้ามาบ่ได้พี่น้องมันลื่นเขาก็บอกเลยบอกเอาจอดนี่แหละข่อยสิลงนี่ข่อยสิย่างเอาประมาณสัก3 นาทีเพราะว่ามันมาบ่ได้กันมันนั่นไปจังซี่เลยรถไปจังซี่เลย มันลื่นนะ นั่นแหละ ความสวย ปน ความสวยกับความอันตรายมานำกันพี่น้องหิมะนะก็บอกไว้ก่อน ความงามกับความอันตรายนะมีนำกันนะมีน้ำโตหิมะ <laughs> นะตอนนี้ก็มองขาวจนพูนเป็นทะเลหิมะทะเลที่สวยงามนั่นแหละ มองไปแต่ก็ขาวไปหมดนะงามแต่ ความอันตรายคือ เวลามันแห้งเวลามันหยุดตกกันบ่มีฝนมาล้างนะพี่น้อง ก็จะแข็งไปตั้งเป็นพื้นน้ำแข็งไปเลย นั่นแหละก็อันตรายอยู่หม้องหันแหละพี่น้อง ย่างก็ต้องค่อยๆย่องเอาคือจังหากบนะ หากบหาเขียดนะยัน เนาะนี่แหละ จะบอกพี่น้องว่า ความสวยคู่กับอันตราย ความสวยมาคู่กับความเป็นอะไรนะบอกบ่ถึกเนาะ นั่นแหละพี่น้องอันตรายมันมาคู่กันพี่น้อง ความงามกับความอันตรายน่ะมาคู่กันกับไอ้หิมะ บอกบ่ถึกนะพี่น้องโทษที่เนาะว่าเขาเปรียบเทียบจังใดนะก็ เปรียบเทียบบ่ถึก <laughs> หนาวหลายก็บอกผิดบ่ถึกเนาะก็ได้ โอเคนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องมันนี่สิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อนจ้าฟ้าวไปยันมีรถเมล์คันบ่มีรถเมล์ก็สิกลับคืน คันมีรถเมล์ก็จะไปเฮ็ดงาน เกิดว่าจังใดเกิดว่าเมื่อแลงนี่บ่ายๆนี่หิมะตกแห้ง ประมาณ 3-4 โมงแลงเขาก็เกิดเขาสั่งหยุดก่อนเขาก็ต้องกลับบ้านก่อนเพราะว่ายามมันกลับบ้านบ่ได้ เกิดว่า ทางโรงงานเขาก็สิเบิ่งสถานการณ์ว่าเกิดอันตรายกับลูกน้องเพิ่นก็จะให้ปล่อยกลับบ้านก่อนพี่น้องให้กลับบ้านก่อน นั่นแหละมื้อนี้ก็มาบอกพี่น้องสิเนาะเดี๋ยวเป็นจังใดก็สิบอกพี่น้องทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ